เลี้ยงลูกดีแบบไหน ฟันลูกถึงเป็นแบบนี้ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะ คลิปนี้ยายคิดก็มาอัปเดตเรื่องราวเล่าสู่พี่น้องฟังเนาะค่ะ เนื่องจากว่าเพจอริยาทนายความเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นก็ได้โพสต์เอาไว้ว่า เลี้ยงดีไหมไม่รู้ ไหนหนูอ้าปากโชว์ฟันซี่สุดท้ายให้ศาลดูหน่อยสิ แฮชแท็กเว้าจังใดก็ได้แฮชแท็กหลักฐานมันคาตาวะนะคะพี่น้อง นี่ก็ถือว่าเป็นหลักฐานชิ้นหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะที่ทางทนายเพิ่นก็ได้พูดถึงเนาะค่ะ หลักฐานนี่ก็เห็นคาตาละค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นพี่น้องทางเพจเลดี้พรทิพย์ณสวีเดนแฟนเพจสามเพิ่นก็ได้โพสต์ต่อละค่ะว่า ใครที่เลี้ยงลูกแล้วฟันผุตั้งแต่เด็ก แสดงว่า มือขี้เกียจปล่อยปละละเลยเด็กจ้าวันนะคะพี่น้อง จากโพสต์นี้ก็หมายความว่าเนาะค่ะ การเลี้ยงดูลูก เรื่องฟันนี่ที่จะปล่อยให้เด็กฟันผุนี่ แสดงว่ามีการปล่อยปละละเลยนั่นเองเนาะค่ะ หลังจากนั้นล่ะค่ะพี่น้องค่ะชาวเน็ตเพิ่นก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่างๆนานาล่ะค่ะ บางท่านก็ถึงกับบอกว่า สุขภาพฟันของเด็กบ่งบอกถึงการใส่ใจของผู้ปกครองค่ะ แล้วบางท่านถึงกับยกตัวอย่าง ลูกบอยแอนฟันสวยมาก ฟันสะอาดมาก เวลายิ้มวะนะคะพี่น้อง ท่านนี้เพิ่นก็เปรียบเทียบแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้องคะ อีกท่านเพิ่นก็บอกว่าอันนี้จริงค่ะ เด็กส่วนมากไม่ชอบแปรงฟัน แต่สิ่งที่พ่อแม่ควรทำคือ ฝืนใจบังคับลูกแปรงฟันตั้งแต่ซี่แรก ถึงแม้จะร้องไห้ทุกวันก็ตาม เดี๋ยวเขาโตขึ้นเขาจะชินไปเอง แล้วยอมให้แปรงแบบไม่ต้องบังคับ ฝึกให้เคยชินเป็นนิสัยวะนะคะพี่น้อง ขนาดจ้างพี่เลี้ยงและมีคนช่วยเลี้ยงนะนี่ จริงมากแม่เรดี้ ลูกหกขวบฟันครบทุกซี่วะนะคะพี่น้อง ส่วนอีกท่านบอกว่าฟันลูกหนูตอนนี้ปสามแล้วฟันน้ำนมเต็มเลย ฟันแท้เพิ่งได้สี่ซี่เองค่ะ เพราะเราใส่ใจฟันของลูกค่ะ จริงค่ะหนูเลี้ยงลูกมาไม่เคยฟันผุเลยจนเขาจะยี่สิบห้าปีแล้ว การเลี้ยงลูกเด็กต้องดูแลใส่ใจทุกๆเรื่อง เลี้ยงหลานมาทั้งหมดสามคนไม่มีใครฟันผุและทุกๆคนสุขภาพดีหมด เด็กพอเริ่มมีฟันน้ำนมก็จะเช็ดด้วยน้ำอุ่นทุกวัน พอฟันเริ่มขึ้นก็แปรงให้ทุกวัน แรกๆเด็กก็ร้องทุกคน พอเราทำให้ทุกวันมันก็จะเป็นความเคยชิน เขาก็จะฝึกทำเอง ไปหาหมอฉีดวัคซีน คุณหมอชมว่าหลานๆฟันสะอาดสุขภาพดี อีกท่านก็บอกว่าหลานสาวตอนนี้เขาสิบขวบแล้วจ้า ฟันขาวสวยมากไม่ผุเลย หมอดูแลฟันจ้า ส่วนอีกคอมเมนต์ก็บอกว่าบ้านนี้ลูกห้าขวบกว่าค่ะ ฟันเรียงสวยทุกซี่ไม่มีฟันแมงไม่ผุ ขาวสะอาดตั้งแต่ลูกเริ่มมีฟันก็ดูแลช่องปากน้องตลอด โชคดีอย่างหนึ่งน้องเป็นเด็กที่ไม่กลัวการแปรงฟัน แต่แม่อย่างเราก็ไม่เคยชะล่าใจต้องคอยแปรงเช้าเย็นก่อนนอน อีกท่านก็บอกว่าลูกชายเจ็ดขวบแปรงเองเลย แม่ยังต้องแปรงซ้ำให้อีกรอบ อีกท่านบอกว่าลูกชายเจ็ดขวบ แปรงเองแล้วแม่ยังต้องแปรงซ้ำให้อีกรอบ ไปไหนมาแล้วหลับน้ำไม่อาบแม่ยังต้องง้างฟันลูกมาแปรงแล้วใช้ทิชชู่เช็ด เอาวันนะคะพี่น้องแต่ละท่าน อีกท่านก็บอกว่าลูกหนูสองขวบนิดๆฟันไม่ผุเพราะแปรงฟันเช้าเย็นและไม่ให้กินขนมหวานลูกอมเลย ส่วนอีกท่านเพิ่นก็บอกว่าทางนี้กำลังห้าขวบ ยังอยู่ครบทุกซี่ไม่มีผุเลยแม้แต่ซี่เดียว เลี้ยงเองกับมือ แต่ละท่านเนาะค่ะเพิ่นก็เลี้ยงลูกเพิ่นก็แสดงความคิดเห็นเข้ามาละค่ะพี่น้อง บางท่านก็บอกว่าเลี้ยงลูกสามคนไม่มีว่าฟันผุปวดฟันจ้าแปดเก้าขวบฟันน้ำนมยังขาวสะอาดค่ะ จริงจ้ะเพราะลูกไม่มีฟันผุมีแต่ฟันน้ำนมที่หลุด ฟันขาวเรียงกันสวยมาก เด็กกินขนมน้ำหวานเราต้องค่อยหมั่นดูให้แปรงฟันบ่อยๆวะนะคะพี่น้อง บางท่านก็บอกว่าเลี้ยงลูกมาสามคนฟันลูกสวยฟันไม่ผุสักคนเลยค่ะ อีกท่านก็บอกว่าเลี้ยงลูกตอนวัยเดียวกันกับน้อง บอกเลยไม่เคยมีฟันผุ เพราะใส่ใจแปรงฟันให้ลูกเช้าเย็น ถ้ามีฟันผุหมอจะแก้ไขทันทีไม่ถึงขั้นฟันดำฟันกร่อน และพาไปหาหมอฟันตลอดเช็คสภาพฟันลูกตลอดวันนะคะพี่น้อง แต่ละท่านเพิ่นก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้เนาะค่ะพี่น้องคะ นี่ก็เป็นประเด็นหนึ่งละค่ะที่ยายคิดนำมาเล่าสู่พี่น้องฟังเนาะค่ะ ซึ่งพี่น้องกับพิจารณาเบิ่งเอาเนาะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ยายคิดกับความลาพี่น้องไปก่อน พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ